สำหรับใครนะคะที่กำลังไว้ผมขาวนะคะ หรือไม่อยากที่จะย้อมผมบ่อยๆนะคะ เพราะว่ามันสิบวันมันก็ขึ้นมาแล้วเนาะยาวๆ นี่อุ่มสามเดือนแล้วยังไม่ได้ย้อมเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะปิดหงอกด้วยตัวปาล์มปิดหงอก Colorista ให้ดูนะคะ ปิดสนิทติดทนนะคะ กันน้ำกันเหงื่อนะคะนี่ ป้ายไปเลยตรงที่เราผมงอกนะคะ ใครที่ยังไม่มั่นใจนะคะ อยากจะไว้ยาวแต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจนะคะ ปิดแบบนี้ไปก่อนค่ะพลางๆนะคะ พอช่วยได้นะคะพี่ขาหรือใครที่ไม่อยากจะย้อมผมบ่อยนะคะ อยากจะ สามสี่ เดือนย้อมทีนะคะ ลดการโดนสารเคมีรุนแรงนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ได้ค่ะพี่ขาตัวนี้มีบำรุงจากน้ำมันสกัดนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นน้ำมันธรรมชาติเลยนะคะ สิบสาม ชนิดเลยนะคะ แมคคาเดเมีย oil นะคะ jojoba oil นะคะ grapeseed oil โอ้โห เยอะเยอะมากๆเลยค่ะพี่ตั้ง สิบสาม ชนิดนะคะบำรุงกันเข้าไปนะคะ นี่ ตรงไหนขาวเราก็แค่แต้มนะคะ จะช่วยให้เรามั่นใจขึ้นได้นะคะ นี่ใครไม่มั่นใจผมขาวนะคะ แนะนำเลยนะคะ ปาล์มปิดหงอก Colorista นะคะ มีเลขจดแจ้งอย.เรียบร้อยนะคะ สินค้าในตะกร้าก็มีรีวิวเยอะมากนะคะ ขายออกไปแล้ว สองหมื่น หลอดค่ะ